สวัสดีครับ มาเที่ยวทุ่งนานะครับ หลังเกี่ยวข้าวนะครับ มาเดินดูวัวนะครับ ฟางก็เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นอาหารวัวนะครับ มาดูหญ้าเนเปียหญ้าขนที่ปลูกไว้นะครับ ฝูงนก นกปากห่างนะครับ เนเปียได้ใช้แล้วครับ กับหญ้าขนนะครับ คิดถูกหรือคิดผิดนะครับ ที่คิดทำอาหารสัตว์นะครับ พันหมดนะครับ ในเปีย ใช้คุ้มแน่นอนนะครับทีนี้ เนี่ยครับ คุ้มไม่คุ้มดูเอานะครับ ในเปียสิ่งที่ได้คือปุ๋ยนะครับนะ นะครับ อย่าคิดมาก โชคดีแล้วที่ปลูกให้มันกินนะครับ และมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ปลูกครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ